ค่อยๆกินก็ได้พี่นาไม่มีใครญาติกินเลย ไม่มีใครแย่งเลย มันจะติดคอไงได้พี่น้ำกินเยอะกินแบบเยอะๆเยอะๆอ่ะ ไม่ไปญาติได้ ค่อยๆกินเนี่ยปลาเผาตัวนึงกินผู้เดียวได้พี่น้องนี่ หล่อนชอบกินปลาชอบกินไก่นะพี่น้อง กินแบบเล็กน่ารักน่ารักมันจะติดคอนี่ไล่นี้กับวันนี้ฝนสิตกสิตกไปกันย่างไปหาเสยเมื่อกี้ ใช่มันน่ากลัวไง ปากจะออกมาแล้วสวัสดีน้องปองไปนะคะอยู่กับน้องผึ้งนัวส์ค่ะ นั่งกินข้าวจะฝนอ่าลงน้องไปหนองไว้ก็กินต่อเลยแล้วเนาะให้เกียรติสุดให้สวยๆฝนห้ามกระเทย ฝนพ่ออยู่เขามันไม่ได้ตกโดนไร อันอาทิตย์หนึ่งมันนี่ฝนบ่ตกเลยเพิ่นเอาพญานาคไว้ทั้งเฮือน พอดีอ่ะเบิกนี่แหละไปไว้ทั้งเฮือนนะพี่น้องฝนเลยบ่ตกเพิ่นตากแดดมาสั่นก็เลยเอามาเพิ่นไว้ข้างสระ ตกเลยจ้า เอ้า น้ำฝนก็เป็นสีดำแม่ บ่ได้ตกดนเนาะถ้าตกทุกมื้อน้ำจะเป็นสีดำแม่น้ำสกปรกมากเลยอะน้ำฝน
ดับเพลงแล้วหุ่นแจกเพลงแล้วไงแน่
แต่กินน้ำฝนกินได้เนาะซึ่งวันนี้กินบ่ได้ดิ สุกบ่ปอก ปลาเผาสุกข้างหนึ่งกำลังย่างอยู่ในปีนเด็กปุ๊บ เออมันได้มากินอันป่าจะว่าไปรอพี่มึง ไล่หนีกับวันนี้มันไปรอที่บ้านก็เลยว่าจนฝนสิห้ามหัวเนี่ยว่าย่างปลาให้อยู่ก็เลยว่า เพิ่นมากินแห้งๆเลยพี่น้องมากินปลากับปิ้งไก่สวัสดีครับหน่อยเร็ว
ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่น้ำครับ
ชื่อพี่น้ำค่ะ คิดปิ้งปลาเพิ่นมาก ผู้ใดตัดให้แต่มาขึ้นเน่นหน่อยเนี่ย ท่านหัวประสัน ใช่ไหม พี่ต้องฟังความพี่พึ่งนะมันพี่พึ่งจะซื้อ KFC ให้กินนะวันพรุ่งนี้ถ้านอนเป็นพรุ่งนี้นะ โอเคไหม บ่นอนแต่เมื่อใดบ่ได้บ่ถ้านอนเฮี้ยงกันคุยกันเนี่ยเพิ่นสิรับรับกันแล้วเปิดอ้อมๆมันก็สิรับพร้อมกันเลยนะเฮี้ยงกันทรายใหม่เมื่อวันเพิ่นก็นอนจังนอนแต่เหิง
ถ้าใครปลุกพี่น้ำน้ำก็นอน
ใช่ไหม
ต้องมีคนกล่อมนะ
พี่น้ำต้องนอนพี่พึ่งก็จะนอนเหมือนกัน เออจะได้จะเฮีย ต้องนำฝนสู้มือนี่พี่น้อง มันบ่ได้สะอาดคือตะกี้ได้ เขาฟังนั้นฝนบ่ตกหลายเนาะจนตายเนาะจนแดงเบิดฟังนั้น มันก็สิขึ้นอยู่บ่คือฝนตกล่ะ
ถ้าจะเก่าก็ขึ้นอยู่แล้ว
มันก็ต้องขึ้นอยู่ล่ะ
ตัวแหงตัวแหงคือคักกันแล้วจ้ะ
เออมันต้องเอาไปสามเอาอันนี้เขาสามเอาได้พี่น้องนี่เขาเขียวๆมากลางๆอ้อมๆให้มาเลย สามเอาได้นี่ กบกระเต้นระบำด้วยพุ่น สระน้ำเล่นว่าน
กบหน่อยออกลอยก็มาทางอุ้ยทางหันขึ้นมามืดเถอะบัดนี้
ฮัลแล้วพุ่นน่ะมันจะมาตกต่ออีกบ่มื้อแลง
แม่นเอ็นเลย
อันนี้คอกเพิ่น คอกโอลาฟ สนี่เพิ่นขี่มาเพิ่นฝนบ่ตกตีบ่ฮอดตีนบ้านอ้าๆบอก ตกแบบแห้งว่าจะนั่งกินตำบักหุ่งเป๊ะๆจนว่าอ้าแล้วคงบ่ลุกแล้วนะคนกำลังกินแซ่บ
ตอนแรกมันคอยก็เลยว่าเออมานี่ดีกว่ามาท่านพ่อมาหัวนี่กับเปียก
เดี๋ยวก็คลิปนี้มันจะได้หัวอยู่เด้ฉันว่า ฝนตกบ่อยู่สิพาบ่ตกกันบ่ มันกำลังไล่ไปมาจากนี่
เออบ้านเฮาน่ะตกก่อนฝนมาตกวังบรรดาคุณยายเลย
โอ้นี่
เอาแล้วบัดเนี่ย
ไปใส่ละอีนี่ไปใส่บ่นี่
อย่า
เมื่อเอาสภาพบ่
บ่ว่าเอาเสื้อผ้าหนึ่ง
เบิ่งสภาพแต่ละคน
เฮ้ยเอาสูตรไหนมาเปียกไอ้สูตรอันแสดงน่ะ
อาสุแสดงว่าเปลี่ยนก็ได้
ฮะ เอาสูตรทำการแสดงเรามาเปลี่ยนก่อนก็ได้มันไม่เปียก
แมงวันกันบ่หนีเนาะสู่ฝนตกค่ำกับบ่หนี หนีไม่ทันอุ้ยคะแนนตะลุกนี่สวยอยู่
โอ้ย ไป
กินอะไรอ่ะ
น้ำเบื่อ
ขนมเบื้องเหรอ
อยากฝนนิดนึง
หยาบอ่ะ
ฝน
ฝนตกห้ามขนม
อุ้ย แม่
ตะกี้ตอนที่นำมาค่อยถ้ามากินมากินอีแม่มา
บ้าทุกคนเบิ่งอันฝนเสียงฝนนะขนาดอยู่ในห้องตอนนี้อยู่ในห้องนะครับฟังเสียงฝนน้ำกับพระได้อาบได้นองฟ้าเช็ดตัวปิวหายกระจายไปเพิ่นเลยก็จะได้เข้าไปเบิ่งฟ้าเช็ดตัวอยู่รถตันเนาะ ไปซื้อโอ้ตอนหนึ่งแล้วพอดีค่อยซัก แต่รู้สึกว่าเออเนาะเขาไปซื้อไม่เธอนี่ลืม
กินมาสำรองไว้
ซื้อไว้สำรองจะ2-3 ผืน
แค่
เบิ่ง ฟังเสียงฝนขนาดอยู่ในห้องไหน สุดฝนกองอยู่ในห้องกูนะ ข้างในโซลาร์เซลล์มันตากฝนได้อันนั้น เขามาส่งของอะไรเธอแล้ววันนี้น่ะ
ส่งกง
พรม
ส่งก็ขอบคุณอ่ะกับมันอีหน่อย
เอาที่โทรมาหน่อยไหม
เออขอบอะไร
ใครไปเอามาให้
ฉันจะนำไปเอา
เอาเหรอ
ไม่กับกุ้ง
เก็บหน่อยกางเกงในน่ะ
โอ้สิเก็บอยู่ได้ล่ะเป็นเธอนะเออ
อย่าว่าหา
มานอน
อะไร
ตอนเอามานอนมือแล้วมือ
มันหลุดลง
โอ้ยน้ำ
อุ้ย น่ะมันสาดเข้ามาเปียกเบิร์ดปะเนี่ย
คนประสาทมือเนี่ย มันไม่ใช่ตกธรรมดา พี่จะลงไปยังไงสู่ ลงไปไม่ได้
ฝนสาดเปิดประตูฝนสาดเลยอ่ะ
จะมีม็อบสองอัน
เอาขึ้นเอาไว้ข้างบนอันหนึ่งอ่ะ ตะย่านพี่น้องคนอ่ะ ลม
ที่แหละผมมีร่มเนี่ย
เสร็จภารกิจเรียบนะคะวันนี้ อะไร อยู่ไหน น้องอยู่ไหน น้องอยู่ไหน น้องอยู่ข้างในนะคะน้องอยู่ในบ้านนะพี่น้องสั่งกรงมาให้ใหม่นะคะเจมจันเป็นคนสั่งมาเปิดยังไงวะ เปิดไม่เป็นลูก อ๋อ โอเค อยากออกมาตลอดเลยเขาก็โดนขังไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนที่บ้านจะพังแล้วก็ขังไว้ก่อนนะคะ เจ็บคิงพี่น้องเอ้ยมือนี้ เจ็บกระดูกกระเดี่ยว เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนะคะเพราะวันนี้ภารกิจเสร็จแล้วนะคะ หลากหลายเบื้องหน้าคอยเพราะท่านอันนั้นอยู่พี่น้องผ้าเช็ดตัวมันปิวลงแล้วก็เลยไปซื้อผ้าเช็ดตัวมาใหม่ใช้ไปก่อนนะเพราะตัวก่อนมันตกลงตารางก็เลยได้ซื้อใหม่นะคะพี่น้องได้ซื้อมาใหม่นะคะฝนมันพายุเขาเนาะแล้วมันมาแบบเร็วมันหนีบ่ทันเลย นะคะบ้านก็คือดีหน่อยแต่ว่าในบ้านมันก็ไม่ได้อะไรมากนะคะ ไม่ได้อะไรมากมันก็เลย เปียกแต่คน นะคะ เปียกแต่คน แล้วก็ได้แปรงสีฟันเอียงกับบรูนี่มากแบบมีสายเสียงสายดักยังก็จะเป็นแนวใด กับบรูคือกันนะคะ นี่อยู่นอกบ้าน ที่หน่อยเขากำลังทำอะไรก็ไม่รู้ มันจะขึ้นไปอาบน้ำนะคะทุกคน ฟังเสียงกบเสียงเขียดเราอยู่บ้าน ก็เพียรพิจารณานะคะเอ๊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 ะดู เสียงธรรมชาติได้ แต่ฝนยังรินรินอยู่ฝนยังรินรินอยู่ได้พี่น้อง ลิ้นแบบว่า เลื่อยเลื่อย ลิ้นค่อยๆ นะคะคลิปของนวดกับว่าสิกินนะแล้วเกี่ยวกับพี่น้องแต่ว่าฝนมาก่อนก็ได้ถ่ายในช่องสามเทยไปนะคะถ่ายในช่องสามเทยผู้ใดติดตามคือแบบ รอลุ้นรอติดตามได้เลยนะคะแบบมันหยดย่อยแน่นอนนะคะ ตลกค่ะเพราะนางก็เลยมารวมตัวกันนะคะมาร่วมตัวกันมันก็คือ เป๊ะปังนะคะเป๊ะปังคือ number one อยู่แล้วนะคะสำหรับทีมสามเทยเรานะคะแล้วมีเราผู้ลังคนบอกว่า มาคอมเมนต์ให้น้องเผิงว่าเอออยากให้รีวิว คู่จิ้นในทีมงานหน่อยว่าได้รีวิวแน่นอนพี่น้องคอยเก็บข้อมูลมาแล้วแล้วคอยพร้อมบอกพื้นเสมอ <laughs> <coughs> อุ๊ย สมองน้ำลาย <coughs> เศร้านะ นั่นแหละพี่น้อง ข้อยเก็บข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะบอกให้ เราก็จะรีวิวนะ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ ไป ไอ้ว่างั้น สมองน้ำลาย อาจจะเป็นมื้ออื่นนะคะ อาจจะได้รีวิวให้นะคะ ว่าคู่จิ้นคู่อะไรแบบจังใดยังไงนะคะ เพราะผมไปแบบไปคลุกคลีมาแล้วนะคะ ต้องเก็บข้อมูลก่อนเด้ ถ้าไม่เก็บข้อมูลเราจะพูดพื้นเขาไม่ถูกนะคะทุกคน เพราะจริงๆว่าพื้นเขาบ่ถูกเรื่อง หนูก็เก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอกันแน่นอนนะคะ เฮ้ย หัวก็ออกแล้ว เดี๋ยวจะย้อมสีผมเพิ่มเติม เพราะต้องเพิ่งไปซื้ออันนี้มา ไม่รู้ว่าดีไหม แต่เขาไม่ได้จ้างนะ นี่อันนี้เป็นอันนี้ สีเขียว มาร์กผม 10 ถึง 20 นาทีเนี่ย มันก็จะเป็นสีเขียวได้นานกว่าสิ มันก็คือเป็นการเติมสีผมตลอดเวลา มันก็เลยแบบเขียวได้นาน นี่มันออกสีทองแล้ว พรุ่งนี้เนาะ ผมค่อยจานนั้น เพราะมันจะบ่เสียเวลา ผมหนูมันออกง่าย ผมหนูมันเส้นใหญ่นะคะนี่ นะคะ เจอกันนะคะทุกคนค่ะ ในช่องผึ้งนัวแล้วก็ผึ้งน้อยนะ ผึ้งจะลงให้ทุกวันนะคะ ในมื้อนี้ว่าสิเป็นการกบการเขียดผัดส่งเมื่อยๆ มื้อนี้เมื่อย <coughs> นะคะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ก่อน เดี๋ยวอาบน้ำก่อนนะคะ สระผมก่อน เพราะตอนนี้ไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่ฝนห้ามหัวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามน้องผึ้งด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามสามเทย แล้วก็เอ็นดูพ่อน้อยจิมจัน แล้วก็น้องป๊อกน้องเนเน่ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ